มาแล้วค่ะ หลังจากพี่เจี๊ยบสอนเขียนคิ้วไปแล้ว เราก็จะมาดูว่าเราจะล็อกคิ้วยังไงให้อยู่ทั้งวันนะคะ พี่เจี๊ยบมีตัวช่วยค่ะ คือตัวนี้ของยี่ห้ออะไร โอ้ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบไปหยิบมาให้ดูนะคะ ของยี่ห้อไดโซค่ะ ของเอ่อเนี่ยค่ะ เป็น ของไดโซเนาะ มันจะเป็นอย่างนี้เลย พี่เจี๊ยบก็แกะมาใช้แล้ว แต่เก็บ ตัว เอ่อของแพ็กเกจมันไว้เนาะ ก็จะเป็นแบบนี้มา นี่ เข้ามาในไดโซนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า Eyebrow Coat เนาะ เหมือนเราทาเล็บมันยังมีตัวเคลือบเล็บ อันนี้ก็จะเป็นตัวเคลือบคิ้วอีกทีหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร ล็อกคิ้วไว้ได้ทั้งวันนะ พี่เจี๊ยบจะลองข้างนี้ ด้วยอันนี้นะ ทาลงไปเลย เราจะทำให้คิ้วเรานี่ อยู่ทรงได้ทั้งวันนะคะ เราก็จุ่มมาเหมือนยาทาเล็บเลยนะคะ หอมนิดๆนะ ป้ายลงไปเลยค่ะทุกคน หลายคนจะบอกว่า โอ๊ยพี่เจี๊ยบแล้วมันจะเหนียวไหม มันก็ไม่เหนียวเท่าไหร่นะ เราก็ทิ้งให้มันเซ็ตตัวให้มันแห้ง เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะใช้แปรงปัดคิ้วลองปัดดูนะคะ เพื่อที่จะแบบจัดเส้นขนอีกทีนึง นี่พี่เจี๊ยบเคลือบคิ้วไปแล้วนะคะ ใช้ตัวนี้ แล้วพี่เจี๊ยบก็จะใช้ ทุกคนมันก็ดีเหมือนกันนะคะ เหมือนเราเซตให้มันตั้งได้เนี่ย เออค่ะ มันก็จะตั้ง คนคะ เออดีนะคะ มีความทำให้คิ้วเรียงเส้นสวยอย่างนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ โอเคค่ะ ในข้างนี้พี่เจี๊ยบใช้ตัวนี้นะคะ Eyebrow Eyebrow Coat นะคะ ของ ไดโซนะคะ หกสิบบาท แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่เจี๊ยบทดลองแล้วกับตัวพี่เจี๊ยบเองนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเอามาแบ่งปัน ก็เป็นการล็อกคิ้วอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องซื้อนะคะ แต่ถ้าใครมีแล้วพวกที่แบบว่าเฮ้ยเราต้องเซ็ตผมมันก็จะมีสเปรย์ ฉีด นี่นะคะ จับรอนผมเซ็ตผมเวลาเราเราทำผมนะคะ พี่เจี๊ยบมีเพราะว่าพี่เจี๊ยบแต่ก่อนรับ อะไรอะเรียนทำผมด้วยเนาะแล้วก็หัด เกล้าผม เพราะว่าในการที่เราจับรอนผมให้ลูกค้าเนี่ย เราจะต้องใช้สเปรย์เนี่ยช่วยเพื่อให้ล็อกผมให้มันไม่คลายตัว แล้วพี่เจี๊ยบก็มาทดลองกับคิ้วค่ะ ก็เป็นการล็อกคิ้วเซตคิ้วอย่างหนึ่งนะคะ พี่เจี๊ยบใช้ของเนี่ยค่ะ L'Oreal อ่า Life Force Paris นะคะ เป็นตัวนี้เนาะทุกคนไปหาดูมา Life Force นะคะ รายละเอียดพี่เจี๊ยบจะ เขียนเป็นบทความแล้วก็ เข้าไปตามดูกันนะคะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะ ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะแล้วพี่เจี๊ยบกำลังทำอีบุ๊กอยู่นะคะ อันนี้พี่เจี๊ยบก็จะเอาคลิปนี้ไปลงในอีบุ๊กด้วยรายละเอียด ตัวนี้รายละเอียดใช้อะไรยังไงอยู่ในอีบุ๊กพี่เจี๊ยบแล้วนะคะ ยังไงก็ เข้าไป หาดูหาอ่านกันเลยนะคะ ก็ฉีดค่ะทุกคนฉีดแบบปกติอย่างเงี้ย แต่เราฉีดใส่แบบ พ่นๆให้มันติดมืออย่างเงี้ย ติดนิ้วอย่างเงี้ยนะคะ แล้วพี่เจี๊ยบก็ เอามาแท็บบนคิ้วค่ะทุกคน พี่เจี๊ยบฉีดเข้าไปแล้วนะคะ นี่แล้วพี่เจี๊ยบก็มาแท็บ หอมมากทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาวัดดูกันระหว่างว่า เฮ้ยคิ้วระหว่างที่พี่เจี๊ยบเซตด้วยตัวนี้กับ ตัวนี้อยู่ทนไหมนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาตอน บ่ายๆนะคะ แล้วพี่เจี๊ยบก็ เดี๋ยวไปทำกับข้าวเย็นแล้วก็มาดูกันตอนกลางคืนอีกทีนึงเดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะ อ่ามา ดูว่าคืนนี้จะอยู่ไม่อยู่เราจะมาบอกกันอีกทีนึงขอบคุณมากนะคะ
พี่เจี๊ยบนะคะ
ทุกคนที่มา เข้ามาติดตามเข้ามาชมนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ มีอะไรดีๆที่พี่เจี๊ยบสีจะได้มารีบบอกค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไม่น่าจะลืมอะไรแล้ว ก็สวยนะคะนี่ และเดี๋ยวเรา ก็มาดูกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะ มา ดูว่าคืนนี้จะอยู่ไม่อยู่เราจะมาบอกกันอีกทีนะคะ ทุกคนกลับมาแล้วนะคะ ที่พี่เจี๊ยบเขียนคิ้วไปเมื่อตอนบ่าย ตอนนี้พี่เจี๊ยบก็ไป ทำกับข้าวอะไรมาตอนเย็นเนาะตอนนี้คิ้วก็ยัง ล็อกอยู่นะคะ เนี่ยค่ะทุกคน มันก็อาจจะมีแบบลอกๆมานิดนึงแต่มันแบบถ้าเราไม่ไปป้ายมันรุนแรงมันก็จะไม่หลุด คิ้วไม่หลุดนะคะ คิ้วยังติดอยู่หลังจากที่เราทาข้างขวานี้ด้วย นี่นะคะ ตัวเคลือบคิ้วนะคะ Brow Coat นี่นะคะของ เอ่อ ในไดโซนะคะไดโซหกสิบบาทขวดนี้นะคะ ที่มันเป็นซองแบบนี้นะซองแบบนี้ ไปหาซื้อกันเนาะ นี่ โอเคนะ ส่วนข้างนี้พี่เจี๊ยบก็ล็อกคิ้วด้วยวิธีใช้ นี่ ตัวนี้ สเปรย์จัดแต่งทรงผมของ Life Ford นะคะ ตัวนี้ฉีดดีนะ ถ้าใครที่จัดแต่งทรงผมหรือว่าต้องที่ชอบม้วนผมนะคะ ก็ฉีด ฉีดแล้วมันจะล็อกอยู่เลยทั้ง มันก็จะอยู่ได้ทั้งวันเนาะ พี่เจี๊ยบก็ใช้ตัวนี้ลองฉีดตรงที่ มือนิ้วเนี่ยนะคะ แตะแตะเอา มาแถบแถบบนคิ้ว ก็ติดอยู่ทนเหมือนกันนะคะ ก็เพื่อนๆก็ไปเลือกเทคนิคใช้กันเอานะคะ แต่พี่เจี๊ยบว่าถ้าให้แนะนำก็ไปซื้ออันนี้ดีกว่าสะดวกเนาะ ถ้าอันนั้นก็คือเป็นทริคของพี่เจี๊ยบเองที่พี่เจี๊ยบเอามาลองใช้ดู แล้วก็มันได้ผลเหมือนกันเปรียบเทียบสองข้างนี้นะคะ ก็เลือกกันนะคะ แล้วก็ไปดูไป ไปลองทำดูได้ยังไงก็มาบอกพี่เจี๊ยบมั่งนะคะ อันนี้กับตัวนี้ อย่าลืมเทคนิคที่พี่เจี๊ยบบอกนะคะ ก็หลักง่ายๆเลยก็คือการเขียนคิ้วไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ คิ้วของคนเราก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะไม่มีใครจะรู้ดีไปกว่าตัวเรา ฝึกเองค่ะ ฝึกบ่อยๆ เขียนบ่อยๆ รู้เทคนิคแล้วแค่ ขาดแค่การลงมือทำค่ะเพื่อนๆ รับรองว่า ทุกคนจะเขียนได้สวยแน่นอนนะคะ ก็ ไปซื้อเอานะคะ อย่างนี้ก็เป็นของเคที่ดอ นะคะ พี่เจี๊ยบใช้หมดแล้ว ก็เป็นแบบหมุน ตัวนี้ก็ใช้ดีนะคะ เก้าสิบเก้า บาทในเซเว่น กับ ของไดโซที่วันนี้พี่เจี๊ยบเขียนเนาะ นี่รุ่นนี้ ไดโซนะคะ เขาก็มีหลายรุ่นนะ ไปดูก็ใช้ได้นะคะ โอเค ส่วน การวัดคิ้วที่พี่เจี๊ยบบอกนะคะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบทวนให้อีกทีนึง นะคะว่าเริ่มจากยังไง โอเคค่ะ เรามาทวนทบทวนกันนะคะว่าการวัดคิ้ว ให้ หัวคิ้ว จากปีกจมูกตรงไปนะคะ ตั้งฉากอันนี้คือเป็นแนวหัวคิ้วที่ถูกต้องนะคะ ความโค้งของคิ้วแล้วแต่ใครชอบมากชอบน้อยนะคะ ก็เขียนโก่งไปได้เลยนะคะ เราก็วัดจาก บางคนอาจจะทาบปีกจมูกนี้ผ่านตาดำไปก็ได้นะคะ ของพี่เจี๊ยบวัดอย่างนี้ค่ะ ขอบตาดำ ตาดำเรานะคะ ขอบด้านข้างเนี่ยค่ะ ขอบตาดำตั้งตรงขึ้นไปเลย นี่ก็คือจุดที่เป็นส่วนโค้งของคิ้วนะคะ ใครชอบโก่งมากเราก็เขียนโค้งขึ้นไปอย่างนี้เลย พวกสายฝอนะคะ มักจะเขียนโก่งขึ้นไปอีก ส่วนหางคิ้วค่ะ นี่ นะคะ อันนี้คิ้วมันก็แบบหางหดๆไปบ้างแล้ว เมื่อกี้พี่เจี๊ยบไปทำกับข้าวอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ ข้างนี้ยังอยู่ นี่เนาะ ก็จะเขียนยาวกว่านี้อีกก็ได้นะคะ ก็แล้วก็หัวคิ้วนะคะ จะต้องอยู่ต่ำกว่าหางคิ้วเสมอนะคะ เทคนิค นี้พี่เจี๊ยบก็มีมาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะ ก็คือค่ะแต่เพื่อนๆนะคะไปลงมือทำกันนะคะ รับรองค่ะเขียนบ่อยๆเขียนบ่อยๆนะคะ ก็จะดี นะคะ ก็วันนี้ก็ฝากเรื่องคิ้วเอาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาติดตาม ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเพื่อพี่เจี๊ยบจะเอาเทคนิค ที่พี่เจี๊ยบใช้ที่พี่เจี๊ยบทำได้ผลมาบอกมาแบ่งปันนะคะ เจี๊ยบสี Easy Makeup ค่ะ พบกับพี่เจี๊ยบเรื่องแต่งหน้าก็จะเป็นเรื่องง่ายๆค่ะทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ